สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ครับ มาพี่น้อง ซกเล็กอีกแล้วพี่น้อง อันนี้อ่อมพี่น้อง นี่เครื่องใน นี่ครับ 30 กีบเลย มา ซดซกเล็กพี่น้อง ขมอำลำ จ้ำบักถั่วปีพี่น้อง เครื่องในพี่น้อง ตับหลายๆ ลูกสาวเลยครับ มาซด เพื่อพี่เพื่อน้องครับ แสดงว่าสิอูเอาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตับใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บครับ มีแซ่บต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ผู้บ่กินเนื้อ บ่กินดิบนะครับ โอ้ ซดน้ำลองพี่น้องนี่ อ่อมมันหลายพี่น้อง ไปซื้อสาวนี่ มาอ่อมครับ สบายชาพูครับพี่น้อง 30 กีบนะ นี่เขารวมพี่น้อง คำแท้หน้ายังหมดเลย มา คำนี้เพื่อพี่น้องครับ ไปซื้อหล้าพี่น้อง ไปซื้อแบบ เข้าตลาดค่ำ เนื้อเบิดพี่น้อง มันเหลือแต่เครื่องในเลยพี่น้อง ตับ 30 กีบ คันแทนา มาพี่น้อง สด แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบิ้มกินแซ่บด้วยพี่น้อง มา ยุบพี่น้องครับเนี่ย พี่น้อง 30 กีบ คำใหญ่ๆ แซ่บแล้วพี่น้อง ตัวเดียวกัน ตับแบบลูกเต๋าเลยพี่น้อง ใหญ่ๆ สดตับเป็นลูกเต๋าเลยพี่น้องเนี่ย สองหน่วยใหญ่ๆ ครับ ไหนผ่านมาเห็นคลิปแล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องคอมเมนต์นะพี่น้อง ว่าอยู่ในประเทศ นอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับ ส่วนบ่กินพี่น้อง อยู่มุกดาหารคือเก่าครับ นี่ อันนี้ก็เครื่องในกันพี่น้อง โอ้ แบ่งก้อยครึ่งหนึ่ง อ่อมครึ่งหนึ่งครับ จะได้กินบ่เบิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับ โอ้ย เอาซ้ำอิ่มเนาะพี่น้อง มีเนื้อนิดนึงครับ เนื้อแน่ เครื่องในแน่ นี่แต่ตับพี่น้อง ว่ามันบ่หลาย หลายอยู่ตัวนี้ พอพี่น้อง อยู่พี่น้อง เอาส่ำอิ่มนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้จะได้เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับผู้บ่กินดิบนะครับ บ่กินงัวนะพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยสำหรับกิริยาท่าทางในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ